ซึ่งถ้าเทียบกับรอบ 9 เดือนของปี 2562 เราก็เติบโตขึ้นมาที่ 12.2% จากเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ได้ทั้งสิ้น 17,135 ล้านเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ยนะฮะมีกำไรจากการรับประกันภัยที่ 1,517.2 1,517.6 ล้านนะครับซึ่งเมื่อรวมกับกำไรจากการลงทุนอีก 1,257.2 ล้านเนี่ยนะครับทำให้บริษัทกรุงเทพประกันภัยนะฮะมีกำไรในภาพรวมนะครับหลังจากหักภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วที่ 2,362 นะฮะ.7 ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่านะฮะในรอบ 9 เดือนเราก็เติบโตขึ้นมาที่ 26.4% นะครับ สรุปง่ายๆเนี่ยนะครับบรรทัดบนนะฮะในเชิงเบี้ยประกันภัยรับเนี่ยเราโตขึ้นมา 12.2 แต่ผลประกอบการที่เป็นบรรทัดล่างนะฮะจากการรับประกันภัยและก็รายได้จากการลงทุนเนี่ยเราก็โตขึ้นมาประมาณ 26.4 ซึ่ง